สวัสดีครับ
จากสถานการณ์โควิดในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ทั่วโลกของเราได้รับผลกระทบหลาย ๆ ด้าน
ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ด้านการท่องเที่ยว ด้านการสาธารณสุข และด้านเศรษฐกิจครับ
อย่างที่เห็นนะคะว่าทุกด้านได้รับผลกระทบค่ะ โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจ เช่น ราคาสินค้าฟุ่มเฟือยมีราคาที่ลดต่ำลงค่ะ แต่ในขณะเดียวกันราคาสินค้าประเภทอุปกรณ์ทางการแพทย์ และอุปกรณ์ที่จำเป็นอื่น ๆ เช่น ชุดตรวจวัดอุณหภูมิ เจลล้างมือแอลกอฮอล์ และหน้ากากอนามัยเนี่ยมีราคาที่สูงขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นไปตามกลไกตลาดหรือว่า the invisible hand นั่นเองค่ะ
นอกจากนี้ธุรกิจการท่องเที่ยวก็ซบเซาลง เนื่องจากคนส่วนใหญ่ไม่กล้าออกมาจากบ้าน และนโยบายการล็อกดาวน์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้รายได้จากการท่องเที่ยวหายไป ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรายได้หลักของประเทศอีกด้วยครับ
ครับ ก็คงไม่ผิดอะไรที่จะกล่าวว่าทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคล้วนได้รับผลกระทบด้วยกันทั้งสิ้นครับ
สาเหตุหลักหมดแล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่หมดค่ะ นอกจากนี้นะคะ ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาได้มีข่าวการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในอาหารค่ะ ซึ่งทำให้การส่งออกอาหารของไทยและก็หลาย ๆ ประเทศเนี่ยลดลงไปเป็นอย่างมากเลยค่ะ
งั้นเรามาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจกันนะครับ
ครับ ดีเลยครับ โดยเราจะแบ่งการแก้ไขปัญหาออกเป็น สอง วิธีนะครับ ก็คือ หนึ่ง การแก้ไขปัญหาโดยผู้นำและ สอง คือการแก้ไขปัญหาโดยประชาชนครับ
วิธีแรกของผู้นำที่เราจะนำเสนอนะคะ ก็คือการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่า Keynesian Theory นั่นเองค่ะ ก็ตรงตามชื่อเลยนะคะ เป็นหลักที่เน้นการใช้การขับเคลื่อนทางอุปสงค์ หรือก็คือการแจกเงินเพื่อการขยายตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งรัฐของเราเนี่ยก็ได้มีการนำมาปรับใช้นะคะ ก็อย่างเช่น บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เราชนะ คนละครึ่งค่ะ
ครับ ส่วนวิธีต่อมานะครับ ก็ยังเป็นวิธีการสำหรับผู้นำอยู่นะครับ นั่นก็คือฉันทามติแห่งวอชิงตันหรือว่า Washington Consensus ครับ โดยมันจะมีทั้งหมด สิบ ข้อ ซึ่งรัฐของเราก็ได้นำมาปรับใช้ถึง สาม ข้อเลยครับ นั่นก็คือ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ย สอง การเปิดเสรีด้านการค้า และการปฏิรูปภาษีอากรครับ ซึ่งนโยบายการลดดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ เราก็มีตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้ว ส่วนการเปิดเสรีการค้าและการเข้าร่วมอาเซียนเราก็อยู่มาตั้งนานแล้ว และนโยบายการขยายฐานจัดเก็บภาษีเราก็จัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
ครับ ส่วนนโยบายสำหรับประชาชนนะครับ นั่นก็คือการเลือกซื้ออย่างมีเหตุผล Rational Choice Theory โดยการซื้อของที่จำเป็น หันมาสนับสนุนผู้ค้ารายย่อย เป็นการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ ทำให้เศรษฐกิจสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ครับ
ครับ และนี่นะครับก็คือวิธีการแก้ไขและสาเหตุที่พวกเรารวบรวมมานำเสนอ สุดท้ายนี้ขอจบไปด้วยคำคมของนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังชาลส์ดาร์วินครับ คนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แต่เป็นคนที่รู้จักปรับตัวมากที่สุด สิ่งต่างๆย่อมมีการเปลี่ยนแปลงครับ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถ้าเกิดเราเรียนรู้และปรับตัว เราจะผ่านมันได้ด้วยกันครับ ขอบคุณครับ